สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คงจะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับที่จะพูดถึงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนธันวาคมเข้าไปแล้วเดี๋ยวปีหน้า ช่วงแรกๆของปีเนี่ยจะสับสนบอกคุณผู้ฟังที่รักไว้ก่อนเลย คือพูดคำว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาทั้งปีนะครับสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วพอวันที่หนึ่งมกราคมต้องเปลี่ยนมาเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอาจจะมีความสับสนเกิดขึ้นเล็กน้อย เดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองแหละครับ พูดถึงเรื่องของเวลาก็รู้เองเนี่ยคุณผู้ฟังครับวันนี้คุณเปลวให้หัวข้อไว้น่าสนใจนะครับบอกว่าผมจะรอวันนั้นนะครับ วันนั้นที่ว่านี่คืออะไร วันนี้เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยเหมือนตำรวจเขาจะเอาจริงนะครับเหมือนนะครับเหมือนตำรวจเขาจะเอาจริง เอาจริงกับอะไรก็นี่แหละครับกับกลุ่มทุนจีนสีเทา แก๊งในตู้ห่าวซึ่งเป็นหลานเขยของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นรัฐมนตรี ในยุคที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ลองคิดดูสิครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ขนาดผบตรคนปัจจุบันเนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสมอบหมายให้ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสองนายนะครับ คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย ให้ทั้งสองนายเนี่ยลงไปลุยไปตรวจค้นบ้านคอนโดมิเนียมที่เป็นแหล่งซ่องสุมทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ย ห้าสิบกว่าแห่งนะครับ งานนี้ ต้องบอกว่าเท่ากับว่าดำรงศักดิ์สุรเชษฐ์ต่อศักดิ์เนี่ย เอาตำแหน่งเอาศักดิ์ศรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยวางเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าวางกันขนาดนี้แล้วแล้วคดีมันจบแบบดายหญ้าหน้าดินแล้วก็แม่ ทั้งเกียร์ทั้งก้อนอิฐนี่เป็นได้ปลิวว่อนท่ามกลางเสียงตะโกนมวยล้มต้มคนดูแน่ๆนะครับ คือได้ยินมาอย่างนี้ ได้ยินว่าต่อศักดิ์เขาบอกหลังจากที่มีการตรวจค้นวันก่อน บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็การ ยึดทรัพย์นะครับ เครือข่ายของตู้ห่าวทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเลยแล้วก็จะเร่งทำคดีให้จบเนี่ยภายในเวลาสามสัปดาห์เท่านั้นเองแล้วก็จะออกมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด ให้สังคมได้รับทราบกันต่อไปรวมถึงจะมีการรวบรวมหลักฐานนะครับเพื่อที่จะขยายผล ไปถึงกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ใหญ่กว่านี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของตู้ห่าวจะไปเชื่อมโยงกับอดีตรัฐมนตรีจะไปเชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในพรรคการเมืองอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ย เดี๋ยวขอให้มีการสอบสวนให้มีการรวบรวมหลักฐานเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก่อนก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ แต่จากการรวบรวมหลักฐานเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจถ้าหากพบ ว่ามีความผิดก็จะต้องขอศาลเพื่อออกหมายจับทันทีนะครับ นี่แหละครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เขา พูดเอาไว้อย่างนี้ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับเดี๋ยวจดใส่ข้างฝาจดไว้เลยนะครับจดใส่ข้างฝากันแล้วกันนะครับคดีจบภายในสามสัปดาห์ จดอีกตัวหนึ่งคืออดีตรัฐมนตรีบุคคลที่เกี่ยวข้องในพรรคการเมืองถ้าหากว่ามีหลักฐานแล้วพบว่าผิด จะขอศาลออกหมายจับทันที จดใส่ข้างฝาไว้นะครับ แต่แม่ไอ้ตรงข้อแม้ที่บอกว่าถ้าหากมีหลักฐานว่าผิดเนี่ยแหละครับไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ คืออย่างนี้ผมอยากจะถามมันเหมือนกับเป็นการบอกใบ้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าจงใจที่จะ สาวไปไม่ถึงนะครับเป็นไปได้ไหมครับ จะมีอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ตีซะว่าอ่ะนับจากวันฝากขังในตู้ห่าวเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ นี่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นราวๆกลางเดือนเนี่ยประชาชนพลเมืองไทยแล้วก็พลเมืองจีนปูเสื่อรอฟังผบตรแล้วก็รองทั้งสองคนเนี่ยชี้แจงผลสรุปพร้อมกับรายละเอียดทั้งหมดได้เลยนะครับ เอาละครับการที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นถึงแม้ว่าจะตรวจค้นช้าไปหน่อยแต่มันก็ดีกว่าที่จะไม่ค้นเลยนะครับเอาเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวในวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยทั้งในกรุงเทพทั้งภูเก็ต ชลบุรีประจวบนครศรีธรรมราชปทุมธานีสมุทรปราการแล้วก็อยุธยาทั้งหมดสามสิบสี่แห่งไม่รวมวันอื่นนะครับอีกเป็นสิบ สิบแห่งไม่รวมนะครับ จากการตรวจค้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคฤหาสน์หรูราคาตั้งแต่ห้าสิบล้านจนถึงหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไป คฤหาสน์แบบนี้ซื้อทีหนึ่งไม่ได้ซื้อเป็นหลังนะครับเล่นเหมาทั้งโครงการเลย คอนโดก็ซื้อเหมาทั้งฟลอร์เลย แล้วก็ที่ฮือฮากันมากนี่คืออะไรรู้ไหมครับ คือโครงการแกรนด์บางกอกบูริวาร์ดสุขุมวิทของบริษัท เอส ซี เอส ซึ่งเป็นบริษัทที่เมียทักษิณ ลูกสาวทักษิณ แล้วก็ลูกเขยของทักษิณเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการนี้อยู่ ทั้งโครงการเนี่ยมีแค่หกสิบหกหลังแค่นั้นเองแต่ปรากฏว่าแก๊งตู้ห่าวซื้อเหมาทีเดียวในห้าสิบหลังนะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าจะร่ำรวยอะไรขนาดนี้นะครับเนี่ยถึงได้มีเงินมากมายขนาดนั้นนะครับ แล้วยิ่งรถหรูราคาคันหนึ่งสามสิบล้านห้าสิบล้านด้วยแล้วเนี่ย แก๊งตู้ห่าวเนี่ยมันซื้อเหมือนกับซื้อรถเด็กเล่นเลย อย่าว่าแต่รถหรูเลยนะครับเรือบินก็ยังมีครับก็ดูสิครับแต่ละรายการที่ตำรวจเขาเข้าไปตรวจยึดเนี่ยประเมินกันแล้วเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านยังไม่พูดถึงที่มันยักย้ายถ่ายเทไปหลบซ่อนเอาไว้ที่อื่นก่อนหน้านี้อีกนะครับ ถ้าเกิดคุยกันด้วยสามัญสำนึกเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดทำมาหากินแบบสุจริตเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองไทยสิบกว่าปีมันจะรวยแบบ ปะล้ำปะเหลืออะไรขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับคิดดูกันแล้วกันคุณผู้ฟังที่รักครับ เป็นคนจีนจรหมอนหมิ่นเข้ามานะครับแต่เทพเนี่ยอุ้มสมไปได้หลานสาวของพลตำรวจเอกประชาที่เป็นนายตำรวจหญิงสังกัดตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ไปได้หลานของพลตำรวจเอกประชาเป็นเมียนะครับอะไรมันจะโป๊ะเชะยิ่งกว่านิยายประโลมโลกเล่มละห้าสิบสตางค์ขนาดนั้นแหละครับ ทีนี้พอได้เมียเป็นคนไทยปุ๊บเนี่ยแน่นอนแล้วครับตู้ห่าวก็ต้องยื่นขอแปลงสัญชาติจากจีนเป็นไทยยื่นต่อสันติบาลเมื่อวันที่สองเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนั้นเป็นวันอะไร เป็นวันก่อนหน้าที่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีแค่สองวันแค่นั้นเองนะครับยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งวันที่ห้าสิงหาคม ตู้ห่าวยื่นขอแปลงสัญชาติวันที่สองสิงหาคม แล้วยิ่งสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์สามตอนนั้นเนี่ยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณย้ายจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ จารุพงษ์เนี่ยอนุญาตให้ในหาวเจอตู้หรือว่าตู้ห่าวคนนี้แหละครับ ได้แปลงสัญชาติเป็นไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในขณะที่พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่ในขณะนั้น เอาละครับ บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยต้องไปตรวจค้นที่ภูเก็ตนะครับไม่ได้บอกก็ไปตรวจร้านเพชรด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านจากข่าวแล้วเนี่ย สรุปมาเล่าเนี่ยประเด็นมาอยู่ตรงที่ว่าทำไม ทำไมเมืองไทย สำหรับกลุ่มจีนสีเทาแก๊งตู้ห่าวเนี่ยถึงได้เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ทำธุรกรรมทั้งลับทั้งแจ้งได้อย่างสะดวกราบรื่นขนาดนี้แหละครับทำไมล่ะครับ กับคนไทยด้วยกันเองเนี่ยโอ้โหจะทำธุรกิจหรือว่าจะขออนุญาตอะไรกับทางการสักอย่างนึงเนี่ยต่อให้กราบตีนขอความกรุณาก็ไม่มีทางนะครับที่มันจะราบรื่นแล้วก็ง่ายดายอะไรขนาดนี้นะครับไม่มีแล้วครับ แต่ว่าแก๊งตู้ห่าวเนี่ยเข้ามาก็ตั้งบริษัทเลยเป็นสิบเป็นร้อยแล้วก็กระจายไปทั่วซื้อบ้านหรูแบบยกโครงการซื้อคอนโดมิเนียมแบบยกฟลอร์ซื้อรถหรูเป็นสิบยี่สิบคันซื้อแม้กระทั่งเรือบินเนี่ย เปิดสถานบริการเปิดร้านค้าเกลื่อนเมืองแล้วก็เอาเครื่องแบบตำรวจทหารเนี่ยมาแต่งตบตาเอาไว้แต่เชื่อไหมครับคุณผู้ฟังที่รักครับว่าระบบตรวจสอบในยุคนั้น ระบบตรวจสอบของไทยเนี่ยบอดสนิทเลย ยื่นขอสัญชาติไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามระเบียบเนี่ย ต้องอยู่ในเมืองไทยต่อเนื่องอย่างน้อยห้าปี นะครับจากปีห้าสี่ถึงปีหกห้าบวกไปอีกห้าปีรวมแล้วสิบหกปีถามกันแบบบ้านๆถ้าเกิดไม่มีอิทธิพลถ้าเกิดไม่มีกลุ่มการเมืองหนุนหลังแล้วก็ถ้าไม่จ่ายใต้โต๊ะบนโต๊ะให้กับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจแล้วเนี่ยนะครับ มันจะใหญ่ครับประเทศอย่างที่ผ่านมาได้ไหมครับ อันนี้แหละครับผมก็เลยมองว่าแก๊งตู้ห่าวเนี่ย อาจจะเป็นแค่มือทำเงินหรือเปล่า เป็นมือทำเงินให้กับผู้ที่มีอำนาจไหมเป็นมือทำเงินให้กับผู้ที่มีอิทธิพลไหม เป็นมือทำเงินให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในระบบสีและก็ระบบการเมืองของไทยหรือเปล่าแค่รถหรูนั่นน่ะ นำเข้ามาถูกต้องไหมล่ะครับเสียภาษีไหมล่ะครับ เอาไปจ่ายให้ใครบ้างหรือเปล่าครับเคยตรวจสอบเส้นทางการเงินกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วก็ไม่เคยสงสัยระบบบัญชีรวมไปถึงการจ่ายภาษีกันเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้ข้อสังเกตสักนิดหนึ่งกันแล้วกันว่าไอ้ข้อหาที่จับแล้วก็ควบคุมตัวตู้ห่าวในระหว่างคดีนั้นเนี่ยคือข้อหาสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรือร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเอาไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย นี่เป็นข้อหาเบื้องต้นนะครับ คืออย่างนี้ครับเท่าที่เห็นการตรวจค้นเนี่ย สิ่งของที่พบ มันล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติเป็นข้าวของเป็นเงินทองเป็นรถบ้านแล้วก็อื่นๆไม่ปรากฏว่าเจอยาเสพติดเลยแม้แต่น้อย มีแต่ข้าวของที่เป็นเหตุอ้างอิงและทำให้เชื่อได้ว่าได้มาจากการค้ายาเสพติดและก็ธุรกิจที่ผิดกฎหมายเท่านั้นแหละครับแต่ว่าพยานหลักฐานที่เป็นของกลางชัดๆแล้วสามารถที่จะมัดตัวตู้ห่าวเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดมันยังไม่ได้ยินเลยนะครับ เห็นบอกว่าผบตรจะแถลงวันนี้นะครับวันที่หนึ่งนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้อ่ะก็จะรอฟังกันแล้วกันว่า จะได้อะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานมัดตามข้อกล่าวหาที่จับกุมแล้วก็ฝากขังไว้ในขณะนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ คือที่ผมกลัวเนี่ยผมกลัวอย่างนี้ กลัวว่ามันจะจบแบบทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไอ้ตรงนี้แหละครับอย่างที่สังคมโซเชียลเนี่ยเขาเรียกกันว่ามัน ไม่ตรงปกนะครับ คือตั้งข้อหาในการจับกุมเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดแต่พอไปเจอมันเจอแต่บ้านครับเจอแต่รถเจอแต่สมบัติพัสถานไอ้นั่นมันไม่ใช่ยาเสพติดนะครับแล้วลงท้ายคดีมันก็จะจบแบบยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยอย่างนั้นหรือไม่ จะถอนสัญชาติก็ไม่ได้เพราะอะไรครับก็เขาเป็นผัวของคนไทยนี่ครับ เมียเขามียศถึงระดับพันตำรวจเอกเป็นหลานเขยอดีตอธิบดีกรมตำรวจหรือว่าผบตรในยุคนั้นด้วยนะครับเรียกว่ามีเงินมีบารมีขนาดนี้ สมมุติถ้าเกิดตู้ห่าว คิดจะตั้งพรรคการเมืองสักพรรคหนึ่งเนี่ยใครจะทำไมครับ เผลอๆอนาคตประเทศไทยอาจจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อตู้ห่าวเอาซะด้วยนะครับอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ โครงการหรูระดับหลายพันล้านบาทของ เอส ซี Asset เนี่ย พอยังซื้อชนิดยกโครงการได้เนี่ยนะครับแล้วทำไมล่ะครับจะซื้อสสสักโหลสองโหลนึง ซื้อบัตรประชาชนเอาสักอำเภอสองอำเภอมันจะยากตรงไหนล่ะครับสำหรับตู้ห่าวเนี่ย แต่ผมชอบใจนะชอบใจประโยคที่ต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยก็พูดเอาไว้ บอกว่าอย่างนี้ ต่อศักดิ์บอกว่าส่วนความสัมพันธ์ของตู้ห่าวที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตรัฐมนตรีและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องในพรรคการเมืองเนี่ย จะต้องมีการสอบสวนจะต้องมีการรวบรวมหลักฐาน ให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก่อนแต่จะยังไม่มีการเชิญมาสอบปากคำในขณะนี้ซึ่งการรวบรวมหลักฐานเป็นหน้าที่ของตำรวจ หากพบว่าผิด จะมีการขอศาลออกหมายจับทันที ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังที่รักครับคุณเปลบอกว่าถ้าเกิดว่าออกหมายจับจริงเนี่ยโอ้โห จะให้ผมกราบที่วางขางามๆผมก็ยอมนะครับ